สวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้าๆมาเดินดูในแปลงครับ เพื่อที่จะมาดู เดินเที่ยว แต่มาเจอ นี่ครับ หนอนเจาะ ลำต้นครับ เรามาดูนะว่าข้างในมันจะมีอะไรครับ ผ่าเลยครับ ถ้ามีเยอะ อาจจะทำให้ต้นตายได้นะ ต้องขยันเดินดูหน่อยครับ ตอนเช้าๆมันจะมีแผลเยิ้มออกมา เหมือนเมื่อกี้ ที่เรามาเจอนั่นแหละครับ มันน่าจะเจาะเข้าไปลึกแล้ว มันน่าจะเจาะเข้าไปลึกแล้ว เดี๋ยวเราค่อย ไปเอายา พวกยาฆ่าหนอนแล้วก็แมลง มาฉีดเข้าไปในรูนี้แล้ว ถ้าเราปล่อยไว้ มันอาจจะตาย เหมือนต้นนั้นก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ต้นนั้นก็อาการแบบนี้เลยครับ เรา เดินดูรอบๆต้นนะครับ นี่ไม่ใช่ครับ น่าจะมี แผลเดียวนั่นแหละครับ ถ้าเรามาเดินดูตอนเช้าเราก็จะเห็นแผลครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำเยิ้มๆออกมา เดี๋ยวเรา ก็ค่อยเอายามาฉีดนะครับ ถ้ามัน มีไม่เยอะอย่างนี้เราก็สามารถเอายาพวก ฆ่ามดแมลงปลวกหนอนอะไรพวกนี้ ฉีดเข้าไปได้เลยฮะ นี่ ก็เดินดูแล้วมันก็มีอยู่2ต้นครับ ฝั่งนู้นมีต้นหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาฉีด พร้อมมันครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้นะครับ แนะนำครับ เป็นความรู้ครับ ตอนเช้าๆเดินดูได้เลยครับ มันจะมีแผลเยิ้มแผลน้ำฉ่ำออกมา เหมือนเมื่อกี้ มันจะมี2อย่างตอนเช้า ก็คือมีรูที่หนอนเจาะ แล้วก็แผลเยิ้มของพวกเชื้อรา พวกท่อน้ำเลี้ยงอะไรที่มันแตกออกมา พอท่อน้ำเลี้ยงมันแตกออกมา มันก็จะกลายเป็นท็อปเป็นอะไรต่อไป เป็นพวกเชื้อรา โอเคครับ ผมก็ความรู้น้อยครับ ค่อยๆแบ่งปันกันไปครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไปแล้วครับผม